สวัสดีค่ะ นี่คือกระเจี๊ยบตากแห้งนะคะ เพิ่งตากได้แดดเดียวนะคะ เจี๊ยบนี้มีสรรพคุณทางยาสูงนะคะ มันจะมี สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยในการชะลอความแก่แล้วก็ต้านเซลล์มะเร็งนะคะ ช่วยในระบบขับถ่ายนะคะ มันจะมีสารแอนโทไซยานินนะคะ อันนี้มันจะช่วยลด ความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็ช่วยขับปัสสาวะด้วยนะคะ เพิ่มการไหลเวียนโลหิตได้ด้วยนะคะ และกระเจี๊ยบนี้ยังมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ เราสามารถนำมาแปรรูปได้นะคะ เราอาจจะเอามาทำแยมนะคะทำชา ชงดื่มนะคะ แล้วก็ ทำเป็นไวน์ดื่มก็ได้นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวจะพามาดูขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่การเก็บจนถึงการตากแห้งนะคะ ว่าเราจะทำยังไงนะคะ นี่จะพามาเก็บดอกกระเจี๊ยบนะคะ รู้สึกว่าบานพอเก็บแล้วนะคะ ลักษณะของมันก็จะอวบแล้วก็ ด้านในก็เริ่มจะปริแล้วนะคะ ตรงเมล็ดนะคะ เราจะเก็บไปทำชาค่ะ เราจะตัดเป็นกิ่งๆนะคะ อันนี้ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาตัดแล้วก็ ตากแห้งนะคะ ไปชงเป็นชานะคะ นี่ก็เป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมเลยนะคะ นี่นะคะ กิ่งนี้ก็พอ เดี๋ยวจะตัดไปเลยนะคะ ใช้กรรไกรตัดกิ่งนะคะ ตัดไปเป็นพั่วเลย เพราะว่า รู้สึกว่ามันจะแก่พอเก็บทั้งกิ่งแล้วค่ะ ตัดลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ อวบๆเลยค่ะ เราจะเอากลีบดอกมันนะคะ เอาไปตากแดดแล้วก็ชงเป็นชาค่ะ เป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมนะคะ อันนี้นี่คือต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่งนี่ก็เยอะเลยค่ะ เราจะเก็บแล้วก็ ตัดแต่งกิ่งให้มันออกใหม่นะคะ ซึ่งเราปลูกนี่ไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ มันขึ้นธรรมชาติ มันก็จะงามขึ้นมาเองค่ะนะคะ มันจะเป็นต้องฉีดยาฆ่าแมลง เราจะเน้นปลูกอินทรีย์นะคะ เราจะรับประทานแบบเป็นยาสมุนไพรนะคะ เก็บกระเจี๊ยบได้2กระสอบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปปอกเปลือกนะคะ เป็นพัว คืออุปกรณ์ในการปอกเปลือกกระเจี๊ยบนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็น หัวฉีด พวก ถัง ฉีดฮอร์โมนหรือฉีดยานะคะ แต่ที่เราปลูกนี่ก็คือปลูกแบบอินทรีย์นะคะ เราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงฉีดเฉพาะน้ำหมักนะคะ น้ำหมักแล้วก็ฮอร์โมนที่ทำเองค่ะ นี่นะคะ เราจะถอดออกมาจากถังเลยค่ะ เราจะใช้ ด้ามร่มเก่าก็ได้ค่ะ ถอดออกมาเห็นไหมคะ ตรงนี้อะไรก็ได้ที่มัน เป็นเหล็ก เป็นเหล็กมันก็จะง่ายหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นรู แล้วก็ตรงนี้จะคมๆนะคะ เพื่อที่จะเสียบเข้าไปตรงก้น กระเจี๊ยบนะคะ เข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็ดันขึ้นข้างหน้า มันจะเป็น ก๊อกเลยนะคะ แล้วก็จับตรงปลายนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ จะดันตรงนี้ตรงจุกกระเจี๊ยบนะคะ เราจะตัดกิ่งมันออก ก้านมันออกกันนะคะ แล้วก็เอา นี่นะคะ เอาตรงนี้ แล้วก็ดันไปตรงๆ เห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ โอ้เห็นไหมคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ทำง่ายค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะค่ะ เอาคุณยายเอาสาธิตสิ สาธิต ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ไหนดูสิดูสิ ค่ะ นี่นะคะ ตรงก้น <laughs> เร็วขนาด ค่อยๆนะยาย ค่ะ เห็นไหมคะ คุณยายทำง่ายมาก ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่ดันก้นมันค่ะปึ๊บค่ะ ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนเม็ดมันเราก็สามารถตากแดดเอาไว้ทำพันธุ์นะคะทำพันธุ์ปีต่อไปค่ะ ปลูกง่าย ยายบอกใครอยากซื้อมาซื้อเลย โอ้เสร็จแล้วนะคะ ได้เยอะเลยค่ะ1กระสอบนะคะ ได้ประมาณนี้ ค่ะ แกะเสร็จแล้วก็เรามาล้างนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็ ไปลวกน้ำร้อนเล็กน้อยนะคะ แล้วค่อยให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาไปตากแดดค่ะ ให้แห้ง ต่อไปก็จะเป็นการลวกนะคะนี่ก็ต้มน้ำเดือดแล้วก็เอากระเจี๊ยบลงนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อค่ะ ไม่ต้องทำนานนะคะ แล้วก็ลงไปจุ่มค่ะ จุ่มในหม้อน้ำเดือดนะคะ สักพักค่ะแล้วค่อยเอาขึ้นนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อค่ะ พักประมาณนาที2นาทีนะคะ ค่ะ นี่คือกระเจี๊ยบที่ลวกเสร็จแล้วนะคะ ให้มันเอาขึ้นจากน้ำที่เดือดลวกประมาณ2นาที แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็จะเอาไปตากค่ะ นี่คือกระเจี๊ยบที่เราเอามาตากแดดนะคะ เราจะตากแดดประมาณ 2-3 วันนะคะ ให้มันแห้งนะคะ ให้มันแห้งจริงๆนะคะ เราถึงจะแพ็คใส่ถุงนะคะ เก็บไว้ หรือว่าจะมีเครื่องซีลก็ได้ค่ะ เก็บไว้รับประทานได้เป็นปีเลยนะคะ ค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ